ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวแอป FunDrama นะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนนะครับถอนเงินเฮ้ยไม่ใช่สอนเพื่อนนะครับหาตัวเหรียญในแอปนี้กันเลยสำหรับใครที่อยากจะหาเหรียญนะครับก็สามารถเข้ามาดูแอปนี้ได้เลยคลิปนี้เลยนะครับส่วนใครที่ สนใจนะครับแอปนี้ก็สามารถทำการ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลยจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดอยู่ซึ่งแอปนี้นะครับก็บอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับว่า iOS นะครับน่าจะไม่มีนะครับสำหรับตัวแอปนี้ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า iOS มีหรือเปล่าแต่ว่าของ Android สามารถดาวน์โหลดเล่นได้ตามปกติ ซึ่งสำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับในแอปนี้ก็คือนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการ กด ดูวิดีโอนะครับซึ่งให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าหน้าแรกนะครับเราก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจะมีเหรียญตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี4ตัวเราสามารถกดคลิกเข้าไปตรงไหนก็ได้นะครับในตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับประมาณ3ชั่วโมง ถึง4ชั่วโมงนะครับเราถึงจะสามารถรับได้อีกหนึ่งครั้งเราสามารถรับหมดก็ได้นะครับภายในครั้งเดียว ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูโฆษณาเพื่อรับรางวัลคูณ2นะครับหรือว่า จะได้รับโฆษณาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับถ้าเราดูจบเราก็จะได้รับ เหรียญจากการดูโฆษณาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งสำหรับวิธีการดูวิดีโอเราก็กดคลิกเข้าไปตรงวิดีโอที่เพื่อนๆสนใจจะดูได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะกดเข้ามาตรงวิดีโอนี้นะครับ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็คือจะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยให้เพื่อนๆนะครับทำการค้างหน้าจอไว้แบบนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะทำการดูจนจบก็ได้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนมองมานะครับ ขวามือนะครับจะเป็นรูปหีบสมบัติจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปวิดีโออื่นนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับเห็นหรือเปล่า นี่พอเรากดคลิกมาแล้วตัวนี้ก็จะเป็น 88/250 นะครับก็คือเราจะต้องนะครับ ให้ข้างบนนี้นะครับครบ250นะครับตามที่เขากำหนดไว้เดี๋ยวผมขอทำการดูให้ครบเลยดีกว่านะ ตัวนี้นะครับเหรียญก็เพิ่มมาแล้วนะครับเป็น202เหรียญนะครับนี่ตัวนี้ก็ใกล้จะครบแล้วเอ้าทุกคนเข้ามาในแอปนี้เฉย เดี๋ยวรอก่อนนะครับพอดีมีโฆษณาเด้งขึ้นมา เราก็สามารถปัดโฆษณาทิ้งได้เลยนะครับถ้ามีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้นี่ตัวนี้ก็จะเป็น241นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงทุกคน ตัวนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับเฮ้ยเต็มแล้วทุกคน เรากดคลิกเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถกดขอรับนะครับได้เลยเห็นไหมพอเรากดขอรับแล้วนะครับ เราก็จะได้รับทันที 250 เหรียญนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถดูโฆษณานะครับ เพื่อรับเพิ่มเติมอีก 250 เหรียญได้ ซึ่งสูงสุดนะครับที่เราจะได้รับก็คืออยู่ที่ 2,500 เหรียญนะครับ จะเป็นตัวนี้เลย เราก็สามารถรอจนกว่าเราจะได้รับนะครับ ก็คือเราดูไปเรื่อยๆเลยแหละนะครับ ส่วนสำหรับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการอ่านนวนิยาย ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการดูวิดีโอเลยทุกคน เป็นเหมือนกันเลยแหละนะครับ เราเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เราก็จะหานวนิยายนะครับ ที่เราสนใจเราก็สามารถกดคลิกเข้าไปอ่านได้เลยประมาณนี้ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคำเชิญตัวนี้เลยเชิญเพื่อน1คนนะครับ เราก็จะได้รับทันทีอยู่ที่ 180,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการเชิญตัวนี้นะครับ อันดับ1เราก็จะได้รับทันทีอยู่ที่ 120 นะครับ 120 ดอลลาร์นะครับ ก็คือประมาณ 4,000 บาทประมาณนี้ อันดับที่ 2 ก็คือจะเป็นตัว 60 ดอลลาร์นะครับ เชิญเพื่อน 286 คน ได้มา 2,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 7 นะครับสำหรับตัวนี้เชิญเพื่อนอยู่ที่ 109 คนนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ คนที่จะติดอันดับนะครับ ก็คือ ขั้นต่ำเราจะต้องติดอันดับ top 50 นะครับ เราถึงจะได้รับตัวเงินมาอยู่ที่ขั้นต่ำ1ดอลลาร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอันดับรายวันก็จะเป็นตัวนี้เลย อันดับรายวันตัวนี้เราก็สามารถแซงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าสิ้นสุดก็จะได้รับตัวเหรียญเช่นกัน ตัวนี้ก็คือได้วันละ 300 นะครับ ถ้าเป็นอันดับ 1 ตอนนี้ผมอยู่อันดับ 4 นะครับ แต่ว่าจะ คาดเคลื่อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ ซึ่ง ถ้าผมทำได้อีก 2 คนเราก็จะได้รับทันทีประมาณ 6 เหรียญนะครับ ประมาณ 200 บาทประมาณนี้แหละ ส่วนสำหรับวิธีการหาเหรียญต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ 4,900,000 เหรียญนะครับ ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับการเช็คอิน อันที่2นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับ จะเป็นพวกการเล่นเกมอะไรประมาณนี้แหละ สำหรับการหาเหรียญนะครับ ก็จะไม่ซับซ้อนมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าผมพูดให้เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่า พูดผิดตรงไหนก็จะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ส่วนต่อไปนะครับ ก็กดคลิกเข้ามาตรงคำว่าไถ่ถอนได้เลยนะครับ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ก็คือจะเป็นขั้นต่ำ10 บาทนะครับ สูงสุด 400 บาทนะครับ ส่วนตัว PayPal ก็คือขั้นต่ำ100 บาท สูงสุด 200 บาทนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้า เหรียญครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะทำการสอนเพื่อนนะครับถอนเงินอีกเช่นเคยในคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ